ลวดลายต่อไปนะคะที่คุณจะสอนนะคะในจังหวะ begin ของกลุ่ม C ก็คือการทำไขว้หน้าสลับไขว้หลังค่ะ เริ่มจากการเดิน basic สิบสองก้าวแล้วต่อด้วยไขว้หน้านะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะไขว้หน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ให้หมุนนะคะหมุน สิบสอง แล้วก็ไปหนึ่ง แล้วก็ไปสองทำไขว้หลังเลย แล้วก็ไปสามค่ะ แตะทันทีนะคะ เดินต่อไขว้หลังให้ครบสิบสองค่ะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ จบหมุนตัวนะคะเดินที่หน้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะ หมุนจบค่ะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะค่ะ ทำต่อเนื่องนะคะ เชื่อมต่อระหว่างการไขว้หน้า หมุนตัวปุ๊บ แล้วก็กลับไปไขว้หลังเลยนะคะ บีกินไขว้หน้าสลับไขว้หลังนะคะครูเต้นด้านหลังให้ดูนะคะสำหรับฝ่ายหญิงค่ะ อย่าลืมเดิน basic นะคะ สิบสองก้าวหมุนก่อนนะคะ จากนั้นต่อด้วย basic สิบสองก้าวแล้วค่อยเข้าไขว้หน้าสลับไขว้หลังค่ะครูจะเริ่มจากการเดิน basic สิบสองก้าวแล้วเข้าท่าเลยนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แตะไขว้หน้า หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หมุน หนึ่ง สอง สาม แตะ สี่ ห้า หก แตะ เจ็ด แปด เก้า แตะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จบหมุน หนึ่ง สอง สาม แตะ